จังหวัดจันทบุรี ปกครองจังหวัดจันทบุรีตรวจสอบโป๊ะแพและจุดลอยกระทงเพิ่มความปลอดภัย เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 เวลา 15 นาฬิกา นายกิติพงษ์ กิติคุณ นายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี รักษาราชการแทนปลัดจังหวัดจันทบุรี ได้สั่งการให้นายบัญชา จันทร์ณรงค์ ป้องกันจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยผู้ช่วยป้องกัน นำกำลังสมาชิก อส. ร้อย อส. จังหวัดจันทบุรี 1 ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบจุดลอยกระทงหลักในอำเภอเมืองจันทบุรี ได้แก่ วัดจันทนาราม ทุ่งนาเชย และสระน้ำเทศบาลเมืองท่าช้าง เพื่อเน้นย้ำความปลอดภัยของประชาชนที่มาร่วมงาน การตรวจสอบเน้นที่ความมั่นคงแข็งแรงของโป๊ะแพหรือจุดที่ประชาชนจะไปลอยกระทง ให้มีความปลอดภัยเพียงพอ และรองรับน้ำหนักได้อย่างเหมาะสม รวมถึงการจำกัดจำนวนประชาชนที่สามารถขึ้นไปลอยกระทงได้ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้กำชับให้ดูแลความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ตลอดจนห้ามจุดพลุประทัด ดอกไม้เพลิง และการปล่อยโคมลอย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลลอยกระทง PP News Thailand รายงาน